โอ้ยก็มีสูตรแล้วเนาะบ่มีสูตรที่มาบอกคน
เป็นสูตร
อ่า
ตุปูปลาได้
แม่นบ่ครับ
นี่ว่างนั้น
หึ
นี่นี่
สถิติแล้ว
นี่นี่สูตรนี้ นี่มันคนละสูตรเด้
สูตรอันนี้สูตรบนต้นนะครับ
แม่น
อืม
สูตรบน
เออนี่ล่างบ้านนี้หลานสาวข่อยซื้อแปดสามได้สามหมื่นห้า
นะสามหมื่นห้า
โอ้
ไอ้เขาดึงใส่กัน
ครับ
มันจะดึงใส่กันได้อันมันบ่หนีตัวเก่า
มันบ่หนีตัวเก่า
เออมันบ่หนีตัวเก่า
ครับ
มันก็มาเปลี่ยนแต่ศูนย์นี่ นี่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นี้เราเดินทางมาที่ วัดบ้านโพฮีนะครับ ก็ได้ข่าวนะครับว่ามีตัวเลข หลวงตานะครับ หลวงตาก็ไม่บอกชื่อเหมือนกันนะครับ จะเขียนไว้กระดานตรงนี้นะครับ จะเขียนไว้กระดานตรงนี้ทุกงวดเลยนะครับ เป็นเลขสูตรนะครับ งวดที่แล้วแอดมินได้มาติดตามนะครับ แอดมินได้มาติดตามแล้ว หนึ่งงวดนะครับ ตัวเลขก็ที่จับคู่ให้นะครับ ไม่เข้านะครับ งวดแรกที่แอดมินมาติดตาม แต่ว่าตัวเลขหลักที่ หลวงตาให้ก็คือ มีห้ามีหกมีสามนะครับ ที่แอดมินจำได้ ก็ ตัววิ่งสามน่าจะเข้านะครับ งวดนี้เป็นงวดที่สองนะครับ ที่แอดมินเดินทางมาติดตาม ตอนนี้เรามาถึงเราก็มาดูที่กระดานกันก่อนเลยนะครับ ตัวเลขมันไม่ชัดนะครับ เพราะว่าเป็น อ่าเป็นช็อคเนาะเขียน แต่ดูแล้วมีเลขสามเนาะมีเลขสาม สามสามสามห้า สามเจ็ดนะครับ ไม่แน่ใจไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาหลวงตากันเลยนะครับ ว่า วันนี้เป็น วันทำบุญที่วัดด้วยนะครับทำบุญที่วัดด้วย แต่น่าจะเสร็จไปแล้วนะครับ นี่ครับด้านหน้าวัดนะครับ ถ้าใครอยากจะมาก็ มาได้นะครับ ถ้าถ้ารู้จักเนาะถ้ามาได้ เดี๋ยว คลิปหลังท้ายมินได้มาติดตามอีก ก็จะ บอกที่อยู่ให้นะครับ ถ้าหลวงตาอนุญาตวันนี้ เรามานะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นแม่ตะเคียนนะครับ อยู่ด้านหน้าวัดเลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพาเข้าไปดูก่อนที่เราจะเข้าไปหาหลวงตากันนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงนี้กันเลยนะครับ แอดมินเพิ่งจะรู้ที่จริงก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านแอดมินนะครับ เพิ่งจะรู้ว่ามีวัดตรงนี้ที่มีแม่ตะเคียนนะครับ ก็ มีร่องรอยการขอโชคอยู่เหมือนกันนะครับ เป็นแม่ตะเคียนนะครับ แต่แอดมินยังไม่รู้ว่าชื่อ แม่ตะเคียนอะไรเนาะแต่ว่าทำ ดีมากเลยครับ ตรงนี้ นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับแอดมินเข้ามาแล้วนะครับ แม่ตะเคียนนี่จะอยู่ด้านหน้าวัดเลยนะครับ ก็อยู่ที่ บ้านโพฮีเนาะวัดบ้านโพฮี ก็ถ้าท่านผู้ชมอยากมาเนาะอยู่ที่อำเภอพุทธไธสงเนาะบอกได้แค่นี้นะครับ ก็ ชื่อวัดก็มามาดูเอาแล้วกันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวแอดมินจะ พาไป หาหลวงตากันเลยนะครับ ไปหาหลวงตากันเลย แต่ว่าแม่ตะเคียนตรงนี้น่าจะมีการมาขอโชคหรือว่าอะไรหลาย ๆ อย่างอยู่เนาะเพราะว่าเห็นร่องรอยอยู่แอดมินเพิ่งมาครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาหลวงตากันเลยเนาะฝนตกด้วยครับ วันนี้เดินยากหน่อยนะครับ แฉะไปหมดเลยนี่หลวงตามาแล้วครับ แต่ไม่รู้ว่าจะอนุญาตให้ถ่ายหรือไม่ให้ถ่าย แต่ตอนนี้แอดมินก็ถ่ายแล้ว เดี๋ยวเข้าไปกราบนมัสการหลวงตากันเลยเมื่อกี้มาจะไม่เจอหลวงตาเนาะหลวงตา นมัสการครับ มาอีกแล้วครับ <laughs> มาได้ใส่หลวงตามาใส่ครับนี่ โอ้
อันเด้
ผมมารอบนึงเราไม่เห็นหลวงตา
อันเด้
<laughs> มาหาโศกหาหมานคือเก่านั่นละอยู่กระดานมันบ่เห็นไหมครับ อยู่กระดานเดินฝนตกใส่มันลบเบิดหรอเอาเดี๋ยวให้เราเข้าไปก่อนเดี๋ยวเราสิออกมาไหม
มาหลายตัว
เอา
มาทางไหนฮะ
หลวงตามาแล้ว
ฮะหลวงตามาแล้วสิ
หลวงตามาแล้ว เอา
ตามมาแล้วหลวงตามมาแล้ว
นี่นี่นี่เราเข้าไปบ่หัน
หลวงตามาแล้ว
หลวงตา
มันออก
หลวงตาอันเดี๋ยว
ออกแปดสาม
กราบนมัสการครับ
นั่งนั่งนั่งมองคุณ
นี่
หลวงตาครับกราบนมัสการครับ
อะไรล่ะ
นั่งคุณเป็นหยังหลวงตาค่อยสิบ่เปียก
หืม
นั่งหยัง
ไปนั่งคุณนุ่น
นี่แหมผมสิมาเบิ่งโชคลาภนำหลวงตานี่แหล้ว
บ่ยคุยกันธรรมดานี่ล่ะ
นี่ การด้านมันเปียกไหมหลวงตานั่งนี่มันเปียก
เปียก
บ่บ่ยืนก็ได้ดอก
หลวงตานั่งหม่องบ่เปียกเอ้
นั่งข้างในก็ได้ครับ
ยืนก็ได้เนาะหลวงตาเนาะ
นี่
เป็น
วังนั่นแหม
จังไหนเนาะครับเป็นสูตรบ่
ใช่ครับ
ว้ายก็มีสูตรแล้วเนาะบ่มีสูตรที่มาบอก
เป็นสูตร
อ่า
คนตุปูปลาได้
แม่นบ่ครับ
นี่วังนั้น
หึ
วังนั้นวังวังวังมันออกออกสามแปด
โอ้
ลงเด้อ
โอ้
วังมันออกสามแปดนี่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 
สถิติเรา
นี่นี่สูตรนี้นี่มันคนละสูตรเด้
สูตร อันนี้สูตรบนต้นนะครับ
แม่น
อืม
สูตรบน
เออนี่ล่างบ้านนี้ร้านสาวข่อยซื้อแปดสามได้สามหมื่นห้า
นะสามหมื่นห้า
โอ้
ให้เขาดึงใส่กัน
ครับ
มันจะดึงใส่กันได้ อันนี้มันมันซื้อสามหนึ่งมันมันออกสามสอง
ครับ
สามสามสองมันโอ้ยข่อยว่าจะมาสามสามเด้
ครับ
ครับเอาอันนี้งวดตั้งแต่งวดพุ่นเนาะหลวงตาเนาะ
แม่นมันพ่อพ่อสงสัย
นี่
เป็น
อันนี้ อันนี้อันนี้มัน
คือคือหลายแถหลวงตาเป็นอย่างนี้นี่
อันนี้มันอยู่อยู่อยู่สูตรนี้ได้
อันนี้เราคำนวณมาให้เ
ให้เออ
โอ้
ราประท่านได้สรุป
ให้ให้ ให้เฮาดึงใส่กันเด้อบางทีจะมาหกสี่สามสี่สี่ก็ได้ตัวนี้เกตหกมันก็เลยจุดถึงตัวดังแล้ว
อันนี้งวดนี้บ่หลวงตา
แม่นนี่นี่นี่มันมันดัง
ใช้ใช้งวดนี้
มันมันมันเซ็ตไอ้นี่นะแปลว่า เด่นหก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 เจ็ดเห็นไหมเออ
เด่นหกเจ็ด
อันนี้มันก็นี่งวดที่มานี่งวดที่มานี่
โอ้มีเลขอยู่
อันนี้ เอาถือไว้เออนั่นละ
เอา มีเลขอยู่
อันนี้อันนี้อัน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 นี้มันสิมานี่นี่คู่มันหมู่มัน
หกตัว โอ้อันนี้จับคู่ให้แล้ว
ซุ่มมัน เออ ตัวนี้มันมันว่าละซุ่มได้ คันมันสิมาหลักสามนี่ นี่นี่มันสิมานี่
อืม
เออ
สามสามสามห้า
เออ สามเจ็ด
สามเจ็ด
เออศูนย์นี่เดี๋ยวมันก็มาตัวนี้เดี๋ยวนี่
โอ้
นี่นี่นี่
โอ้อันนี้เป็น
นี่นี่นี่
ครับโอ้นี่
นี่ตัวนี้มันมาตัวนี้
ครับอันเดียวกัน
สามสามเอออันเดียวกัน
ครับอันเดียวกัน
เอออันเดียวกัน
ครับอันเดียวกันเดี๋ยวผมเบิ้งสองอันนี้ก็พอครับ
เออนั่นเอาไม้เอาไม้เบิ้งเอาตัวมันออกแล้วนั่นหมูเขาถือกัน
โอ้อันอันหมู่นั้นหมู่นั้นมันออกไปแล้ว
เอออันนี้มันออกมันออก ออกสามสองเออมันออกไปแล้ว
อ๋ออันนี้ของงวดนี้
อันนี้งวดนี้
งวดวันที่สิบหก
แมน
กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่เนาะหลวงตาเนาะ
แมนแมน
มี มีตัวตัวเด่นบนนี่มีสี่
เด่น
หกเก้า
ว่ามันเด่นบุญเด้ เลขเด่นมิแต่เลขเด่นเขาละนี่แต่ว่าเขาจับประกอบเอา
ใช่ครับจังไดครับ อ๋อ อ๋อ
เออเขาก็ประกอบเอา
ทั้งเบิดมีเลขอยู่หกตัว
แม่นก็ก็นี่ดี
มีมี มีสี่
มาเข้ากันแล้วเด้นี่นี่
ครับ
กับตัวนี้
มีสี่มีหกมีเก้า
เออมันก็ตัวเดียวกันแล้วครับอันนี้
มีศูนย์มีสามมีเจ็ด
เขาดึงออกจากนี่ละ
โอ้แล้วเรามาจับคู่นี่อันนี้หลวงตาจับคู่
นี่ เออจับคู่มันนี่
เป็นเลขสูตรเนาะหลวงตาเนาะ
แม่
สามสามสามห้า
เขาถือหลายได้ล่ะบ่แม่นบ่ถือได้
สามเจ็ด สองศูนย์สามศูนย์แล้วก็หกศูนย์
แม่น เด่นหกเจ็ดอันเขาเด่นเด่นเด่นหกแปด
โอ้
บัดเขาจับคู่แล้วบ่แม่นบ่แม่นว่าจับหมู่เดียวกันได้
โอ้ เลยเลยเอาสองอันนี้มาจับใส่กัน
บาดนี้มันเข้ากันนี่เข้ากันกับของเฮานั่นตัวตัวตัวนี้ นี่
อ๋อ
นี่ของเขาเด่นเด่นเด่นหกแปด เออบัดนี้มันก็เข้ากันกับตัวนี้ดินี่ ตัวตัวนี้ตัวนี้นี่นี่ มันเข้ากันแล้วเด้
ครับ
เออ หกเจ็ดหกหกเจ็ดสองเทียพวกนี้มันมันธรรมดาเด้นี่
โอ้
เออ
ตัวเก้าตัวเดียวกัน
เออ บัดนี้มันมา บัดนี้มันมาสูตรนี้บัดนี้นี่นี่ นี่นี่สูตรหนึ่งอีกได้นี่
อันนี้อีกสูตรหนึ่งอีกมันก็เข้ากัน
นี่เขาเด่นเขาเด่นแปดเออเขาเด่นแปด เด่นหกแปดบัดนี้มันจะมาสิ หกเจ็ดหกแปดหกเก้า แปดสี่ แปดแปดเจ็ด แปดเก้าถ้ามันมาหลักนี่ตายลูกเดียว
ไปบ่รอดเลย
โอ้ย
แต่ว่าของของหลวงตาเลยนี่ไหมครับมีอันอันตัวใดครับ
ก็นี่แหละก็ตัวนั่นแหละเนี่ยนี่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 เออหมูเขาเคยซื้อว่างก็ให้ซ้ำๆมันบ่หนีตัวเก่า
โอ้โอ้อันที่เบิ่งตอนแรก อืม มันบ่หนีตัวเก่า
เออมันบ่หนีตัวเก่า
ครับ
มันก็มาเปลี่ยนแต่ศูนย์นี่ นี่
อืมเปลี่ยนแต่ศูนย์
เปลี่ยนแต่ศูนย์ตัวนี้ก็มันก็ตัวเก่าว่าขอให้พวกเจ้าไปสามสามแม่นบ่
ครับ
เออสามสามนี่
อ่ะ สามสามสามห้าสามเจ็ด
เออ
สองศูนย์สามศูนย์หกศูนย์แค่นี้
เออแม่น
อันนี้ของหลวงตา
เออ
ครับงวดวันที่สิบหก
อืม
กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ
เออเออ
หลวงตายังบ่บอกชื่ออีกบ่ครับงวดนี้
บ่บ่
ยังบ่บอกคือเก่า
มันผิดเขา บ่มีของอันนี้
เอา ผมบ่ผมบ่ได้ถ่ายหลวงตาหรอกครับเอาแต่เสียง ครับ
เออ
อ่ะตามนี้เด้อครับเด้อ เอฟ ซี เด้อครับแคปได้แคปไปเบิ่งนะครับ
ใช้ตัวนั้นได้ละติเออนี่ตัวนี้มันคนละสูตร
ครับ อ๋อคนละสูตร
เออ ตัวนี้กันที่ว่าบ่ให้กลับก็บ่บ่ได้เนาะแม่นบ่ล่ะ
ครับ
แต่ว่ามันออกกงเป๊ะๆเลยเด้
ครับ
คันมาหลักหกนี่ตายลูกเดียวเลย
อืม
หนีบ่พ้นมันก็หกเจ็ดหกแปดมันก็ไล่ให้เลยนี่เออ คันมาแปดก็มันก็มาแปดสี่แปดเจ็ดนี่
ครับ
มันก็มันก็เข้ากันกับตัวนี้
ครับ
นี่มันก็มีเจ็ดติด
สรุปง่ายๆคือถ้า ถ้าเล่นหลักหกนี่ให้
ให้นำตัวนี้
ให้จับคู่ใส่กับเจ็ดกับแปดกับเก้า
จับแล้วจับแล้ว
ครับนี่นี่แหละครับที่หลวงตา
นี่แหละครูของเขา
อืมครับ
เออบางนั้นมันมันมันจะเด่นเด่นเด่นสองรองศูนย์มันออก
มีแค่นี้ อืม
สามสอง
หลวงตาเขียนไว้หน้านั่นมันลบเบิดแล้วครับ
ก็คือกัน
ไปเขียนใหม่เด้อ
เอา
ผู้เพิ่นไปผู้เพิ่นมาเพิ่นสิบ่เห็น หลวงตาไปเขียนใหม่เด้อ
แมนตัวเดียวกันล่ะ
อันโออันอันอยู่นี่ก็แม่นติ
ผู้เขาหูเขาก็มาเบิ่งนี้
โอ้มาเบิ่งนี่ก็ได้เอาเดี๋ยวผมไปส่องอยู่นี่ให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งเด้อ
คันเฮามักก็จังค่อยซื้อบ่มักก็แล้วไป
ครับ ครับมักก็ค่อยซื้อบ่มักก็แล้วไปเนาะหลวงตาเพิ่นว่าเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งเลขอยู่นี่ก่อนหลวงตาบอกให้มาเบิ่งอยู่นี่ก็มีเนาะเพราะว่าอยู่ข้างหน้าเพิ่นเขียนไว้แล้วมัน มันบ่ชัดเนาะครับฝนตกฝนตกแล้วตัวเลขมันหาย เอาพี่น้องเห็นชัดบ่ฮ้อบัดนี้เอาให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อนี่ครับวันที่สิบหก เด้อครับเด้อเขียนไว้แต่วันที่สิบหกซื่อๆแต่ว่า หลวงตาบ่ได้เขียนเดือนเนาะวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อครับเด้อตัวเลขมีอยู่แค่นี้เนาะครับเนาะหกหางนะครับมี สองศูนย์ สามศูนย์ หกศูนย์ สามสาม สามห้า สามเจ็ด ตัวเด่น หกเจ็ดนะครับตัวเด่นเด้อครับเด้อตัวเด่นหกเจ็ดครับอ่ะก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อมักชอบจังค่อยเอาคือหลวงตาบอกนะครับถ้าบ่มักบ่ชอบก็เอาเก็บไปไว้เป็นสถิติเบิ่งก่อนเดี๋ยวงวดหน้าจังไดแอดมินก็จะมาตามให้คือเก่านะครับสำหรับอ่าคลิปนี้ก็เบิ่งไว้ประมาณนี้เนาะครับเนาะสำหรับตัวเลข ของหลวงตาไม่บอกชื่อนะครับ อ่ะหลายๆท่านก็ให้ตามอยู่เนาะ ตัวเลขงวดที่แล้วเราบอกว่าเราจับผิดเนาะก็งวดนี้ลองเบิ่งใหม่ปกติจะถูกแทบทุกงวดก็ว่าได้ระหว่างซั่นเนาะ